สวัสดีเพื่อนๆนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ วันนี้เรา พาเพื่อนๆมาที่แปลงมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาพาพี่ๆมาดูต้นที่เราเสียบซ่อมนะครับ เสียบซ่อมหมายถึงต้นที่ โดนพายุ พัดแล้วก็หัก นะครับ แล้วก็ต้นที่เราเสียบไปครั้งก่อนแล้วมันไม่ติดแล้วเราก็มีการเสียบแบบ เสียบข้างแล้วก็เสียบแบบปาดประกบใส่กิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่นะฮะก็จะมี2รูปแบบที่ผมจะพาพี่ๆไปดูกันนะครับ ไปกันเลย นี่ ตรงนี้ประมาณ3ต้น นี่ ให้ตอแรกนะครับ นี่ไง ตอนนี้เริ่ม ปริตาออกมาแล้วนะครับ ตาเริ่มแตกออกมาแล้ว ซูมให้ดูหน่อย นี่ มานี้นะครับ ไปดูต้นต่อไปกัน นี่ ต้นที่กิ่งมันจริงๆแล้วถ้ามันมีต้นนั้นนะตะกี้มันมีแค่กิ่งเดียว ก็เลยเสียบได้กิ่งเดียวอันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ประมาณ มี3กิ่งแล้วก็เสียบใส่3กิ่งนะครับ ก็แตกตามาทุกกิ่งเลย นี่ อันนี้คือต้นที่เสียบซ่อมนะต้องบอกไว้ก่อนบอกพี่ๆก่อนนะ ต้นนี้ มันอยู่ในรังมดคันไฟนะ คือเวลาเราจะมาเสียบเนี่ยคือเราต้องรอ ให้พื้นที่แถวนี้สงบนิ่งซะก่อน อันนี้เริ่มแตกมาแล้วนะครับ นี่แตกยอดออกมาแล้ว อันนี้ผมเสียบไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับยังไม่ถึง2อาทิตย์นะ ครับประมาณอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ อาทิตย์กว่าๆก็อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ แดดสลับฝนนะครับ ก็มีแดดบ้างมีฝนบ้าง ก็ ทำให้ต้นไม้เนี่ย อัตราการแตกตาออกมาเนี่ยสูงมาก นะครับ สูงมากแต่นั่นแหละเราต้องช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของตอนี่แหละ ไม่ใช่ระมัดระวังเราต้องมาดูตาของตอ คือตาของตอเนี่ยเขาจะเริ่มแตกออกมานะครับ จะเริ่มแตกมานี่ตะกี้ผมพลิกตาตอไปเรื่อยรอบนึงนะ มีตาที่ตกค้างอยู่ฮะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วจะพุ่งไวมากนะตาของตอน่ะ เห็นไหมครับขึ้นมา เป็นหย่อมเลย นี่ อันนี้คือตาของตอที่แตกมาอันนี้ยอดที่แตกมาใหม่ ที่เราเสียบ นะครับ เราก็ต้องคอยลิออกแบบเนี้ย นะครับประมาณ 2-3 วันมาลิออกครั้งหนึ่ง อันนี้ต้นที่ฉีกมันก่อน ก็คือพวกนี้ผมเสียบใส่ตอเก่าเลย เพราะว่า ถ้าเรารอให้เขาแตกกิ่งใหม่มาเป็นกิ่งแขนงออกมาใหม่เนี่ย มันจะช้าก็เลยเสียบใส่เลย นี่เริ่มแตกตามมาแล้วนะครับเหมือนกัน เห็นไหม ตาเริ่มแตกต้นนี้แต่ก่อนน่ะ เป็นพุ่มสวยมากเลยนะ เป็นพุ่มสวยมากเลยแล้วทีนี้ลมพัดแล้วมันก็หักลงไป รู้สึกว่าวันนั้นอยู่ในคลิปด้วยนะต้นนี้2ต้นนะต้นนี้ด้วย เนี่ยต้นนี้ก็สวยมากตอนนั้น อันนี้ก็เริ่มแตกต่างแล้วเห็นไหมฮะ นี่ กิ่งที่เราเอามาเสียบก็จะเป็นกิ่งที่ เจริญวัยเป็นกิ่งอ่อนแต่ว่าเป็นกิ่งอ่อนนะ เป็นกิ่งอ่อนที่มันหักนี่แหละกิ่งที่มันหักแล้วกิ่งที่เราตัดเนี่ย เราก็จะตัดมาเสร็จแล้วก็เสียบ เนี่ยนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือผมจะตัดหมดเลยกิ่ง ตัดแล้วให้เขาแตก เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่ากิ่งที่เรานำมาเสียบอายุประมาณไหน กิ่งประมาณนี้นะครับ นี่ กิ่งประมาณนี้ก็สามารถที่นำไปเสียบได้แล้วจะแตกตาไวมากเพราะว่ากิ่งมันไม่แก่ นะครับมันไม่แก่แต่นั่นแหละไม่เหมาะกับการเสียบในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย เวลาเราเสียบกิ่งอ่อนแบบนี้มันจะแห้งนะครับมันจะแห้ง แต่ถ้าเราเสียบช่วง ก่อนฝนนะช่วงแดดสลับฝนแบบนี้มันจะไม่แห้งพอมันจะแห้งแล้วฝนตกลงมานะครับทำให้ไม้เนี่ย สลับกันนะแดดบ้างฝนบ้างแดดบ้างฝนบ้างไม้มันก็จะไม่แห้งนะครับกิ่งก็จะไม่แห้งนี่พวกนี้ผมเพิ่งตัดเนี่ย น้ำที่นี่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันเป็นน้ำบาดาลที่เราสูบมาใช้เลยเนี่ย ใบเนี่ยจะเป็นสีนี้เลยนะครับแล้วทำให้ไม้สร้างคลอโรฟิลไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ ผมจะใช้สปริงเกอร์เหมือนเดิมไม่ได้แล้วต่อไปก็คือจะเปิดแล้วก็ ลด นะฮะนี่กิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ ผมเว้นไว้ประมาณ2ต้นแหละ2ต้น3ต้น เดี๋ยวพวกนี้เราก็ รอให้กิ่งเขาแก่อีกนิดนึง นะครับแล้วเราก็จะตัดไปเสียบข้างล่าง แปลงใหม่ที่ผมเสียบเมื่อวันก่อน นะฮะอันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ ก็ เท่าที่ เดินนับมาเมื่อเช้า นะครับ ที่เสียบซ่อมเนี่ยนะเกือบ20ต้นนะ ก็ถือว่า ผลออกมานะครับ ยังไม่ตายสักต้นหนึ่ง โอกาสติดก็ถือว่า น่าจะประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ต้องดูระยะยาวอีก นะครับ อันนี้ไม้สวยๆเนี่ยพวกนี้เราก็ต้องมาแต่งตาอีกทีนึงนะฮะเนี่ยกิ่งเล็กๆแบบนี้เราก็ต้องเอาออก นะครับ คัดให้เหลือ กิ่งหนึ่งประมาณสัก 2-3 กิ่งก็พอ นะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าปลูกได้ขยายเป็นถ้าสมมุติว่าเราเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม้เรามีปัญหา นะครับ เราเสียบเสร็จปุ๊บมันไม่ติดบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราเริ่มใหม่ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเสียบแล้วมันหักเราก็เริ่มใหม่อีก นะฮะขอให้เราเสียบให้มันติดสักต้นหนึ่งต้นที่เราทำติดเนี่ย ต้นนั้น ก็เปรียบเสมือนต้นแม่พันธุ์ของเราที่เราสามารถที่จะตัดกิ่งไปขยายพันธุ์ต่อได้ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยขยายพันธุ์ไม้เป็น นะครับ ถ้าเราขยายได้เยอะๆเราก็จะสามารถที่จะทำต้นได้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง นะฮะคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มอง ตะวันลับฟ้า นกกา ก็บิน กลับมารัง